Hello student ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Teacher Well นะคะใน Science Subject Grade หนึ่ง นะคะ Teacher Well เป็น Homeroom Teacher ของ Grade หนึ่ง slash หนึ่ง ค่ะ Student วันนี้ Teacher มีเนื้อหาที่จะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง โครงสร้างอวัยวะภายนอกของสัตว์ค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ Animal Vocabulary ก่อนนะคะ ตัวอย่างที่ teacher นำมาให้ดูคือหมีแพนด้าค่ะ Parts of a panda ค่ะ เรามาดูอวัยวะภายนอกของหมีแพนด้ากันค่ะ student เริ่มแรกก็จะเป็นหูนะคะ ear นะคะ ตา eye จมูก nose ปาก mouth หาง tail ขา leg เท้า foot นะคะ Unit ทู นะคะ พืชและสัตว์น่ารู้ Topic ทู รู้จักอวัยวะภายนอกของสัตว์ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับคนและพืช โดยทั่วไปสัตว์ส่วนใหญ่มีส่วนประกอบคล้ายกับคน ส่วนประกอบของร่างกายเรียกว่าอวัยวะ อวัยวะภายนอกของสัตว์ได้แก่ ตา หู จมูก ปาก และเท้า หน้าที่ของอวัยวะภายนอกของสัตว์ ตาทำหน้าที่มองดูส่วนต่างๆ ค่ะ student ผิวหนังทำหน้าที่ปกคลุมร่างกายให้อบอุ่น หูทำหน้าที่ฟังเสียงต่างๆ จมูกทำหน้าที่หายใจและดมกลิ่นค่ะ ต่อนะคะ ปากทำหน้าที่กินอาหารและส่งเสียงร้อง ขาและเท้าทำหน้าที่ในการเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัว อวัยวะส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ จะทำงานร่วมกัน ถ้าขาดอวัยวะที่ควรมีอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะคะ ก็จะมีผลต่อการดำเนินชีวิตของสัตว์อย่างเช่น ถ้าสัตว์ไม่มีขานะคะ ก็จะทำให้สัตว์เคลื่อนที่ไม่สะดวก ถ้าสัตว์ไม่มีตาก็จะไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ ถ้าสัตว์ไม่มีหูก็จะไม่ได้ยินเสียงต่างๆ เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างโครงสร้างภายนอกของยีราฟค่ะ ยีราฟเป็นสัตว์ที่ใช้ขาเดินและวิ่งแล้วก็กระโดดนะคะ อวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นคือตาทำหน้าที่มองสิ่งต่างๆ จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจ ปากทำหน้าที่กินอาหาร หูทำหน้าที่ฟังเสียงต่างๆ หางทำหน้าที่ทรงตัว ขาทำหน้าที่เคลื่อนไหวนะคะ student นี่ก็เป็นเนื้อหานะคะที่ teacher นำมาฝากภายในวันนี้นะคะ ภายในคลิปนี้นะคะ student ซึ่ง student สามารถดูย้อนหลังได้หลาย ๆ รอบ และนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในคลิปนี้นะคะ ไปตอบคำถามใน worksheet ที่ ห้า ค่ะ student สำหรับวันนี้คลิปนี้ teacher ก็ขอกล่าวคำว่า see you again นะคะ next week นะคะ บ๊ายบายค่ะ student